มา วันนี้แหละผมว่าน่าจะได้แล้วเราจะมาปั้นเทโอกันนะครับ คือตอนแรกผมว่าจะไม่เอาตอนแรกผมว่าจะไม่เอาเทโอจริงรู้สึกว่าอยากผ่านแต่พอดู skill แล้วกับการที่มันลอง arena เมื่อกี้โดนมันสับไปหลายทีมากๆมันแรงจริงๆคือมันแรงมากเลยครับแล้วก็ปัญหาตอนนี้คือผมยังขาดการฟาร์มด่านฝันร้ายอยู่ก็คือฝันร้ายอะผมจะหาอีกตัวหนึ่งมาซึ่งฟาร์มคู่กับเจฟผมนั่นเอง แต่ไม่รู้ว่าเจฟจะไหวหรือเปล่านะแต่รู้สึกว่าเทโอเนี่ยอย่างน้อยเลยเอาไปฟาร์มดันได้เอาไปฟาร์มดันฝันร้ายได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวฟาร์มอีกตัวนึงเลยตอนนี้น่าจะขึ้นมาอันดับหนึ่งแล้วมั้งสำหรับเทโอแล้ววันนี้เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับผมบัตรแดงสามร้อย ruby ทั้งหมดประมาณ สองหมื่น ruby ห้าร้อย roll ในวันนี้นะครับผมแล้วสาธุกูขอได้สักประมาณ ห้าตัวไป ใช่ผมอยากได้ทุกผมอยากได้เจ็ดตัวแต่มันยากนะผมว่าห้าร้อยมันยากแต่มันมีระยะเวลาสิบเอ็ดวันก็อาจจะได้อีกประมาณ ใจอยากได้ครบเจ็ดตัวเพราะว่าอัปเกรดขั้นสูงสุดมันโหดมากแล้วเราก็ลุย ใน roll แรกกันเลยครับผมไปสิบ roll แรกห้าหมื่น ruby หมดเลยนะผมว่าผมน่าจะได้เปิด ruby เพิ่มด้วยมั้งเนี่ยเอาจริงการันตีมาดอกแรกเลย ไป โซยยูริแต่เราก็ได้มอนมาด้วยแหละเอาจริงเราน่าจะได้ของประมาณหนึ่งกันครับ ตัวแรกกูจะโดนเท่าไหร่วะแต่อย่างน้อยผมคิดว่าเราจะได้ตัวอื่นมาช่วยให้เราเราเราโหดขึ้นด้วยแหละเอาจริงก็เลย แต่มันได้แน่ๆอ่ะสองตัวแต่มันเกินไปบอกว่าถ้าจะได้สองตัว มันเกินไปเปล่าวะมันจะได้สองตัวชิบหายแล้ว หูยแม่เจ้าพระคุณลุ้นช่อง อีวานได้อีกดาวดึง เฮ้ยอย่าบอกนะผมว่าตุตุวะ การันตีแสงมา ไม่มีแสงสักแสงเลยเหรอวะ โอ้ยจ้ะ เชียร์อยากได้แสง เฮ้ย ลี ร้อยอันก็ถือว่าโอเคนะผมว่า เทโอมาหนึ่ง วู้ฮู้ ช่างโง่สิ้นดีไม่ว่าความมืดใดก็ไม่อาจบดบังแสงจันทร์ได้เออ แล้วผมได้เทโอมาตัวแรก ถ้าเราเปิดห้าร้อยโล เท่ากับว่าเราจะได้วันห้าตัว หนึ่งสองสามสี่พอ ขอให้การันตีในห้าร้อยอ่ะ มึงจะไม่ได้ตัวอื่นเลยเหรอวะ เลได้เลก็โอเคนะผมจะไปว่าจะ ไม่ปั้นแล้วเลไม่ปั้นแล้วลืมไปว่าจะปั้นเทโอ ไปกันต่อ เปิด เปิดให้แล้วเปิดแล้วครับอาจารย์อันนี้เปิดแล้วแต่มันเป็นเซิร์ฟเกาหลีนะครับอาจารย์มันเปิดเป็นสองของเกาหลีนะครับ ไป โอ้แสงวิบวิบวับวับไปไหนวันนี้อ่ะ ไม่นะ เชื่อคนอื่นเขาเปิดกันได้ยี่สิบสามสิบตัวสามสิบยี่สิบสามสิบโลก็มาเหมือนกันนะเว้ย เราจะการันตีร้อย ทุกอันเลยหลุดสองร้อยแน่เลยวะ คิด <laughs> หลุดแล้วหนึ่งตัว จง อ่า หลุดมาแล้วหนึ่งกู จ่าชิบหายแล้ว ไม่นะ คุณอุ้ยเขาเปิดกันตุ้มตุ้มสามสิบตัวได้ตัวสามสิบตัวได้ตัวหนึ่งเชี่ยแล้วผมแบบ ชิบหายแล้วจาน บางคนสี่ร้อยนี่แม่งได้หกเจ็ดตัวเลยอะ แปลกๆไม่แปลกครับจานอันเนี้ยแหละน่าจะปกติ เชี่ย สองร้อย โดนสองร้อย อุ้ยจาน กูว่าเละว่ะจาน สองตัว ไม่นะ ไป โหแม่ง ไป หุย ไม่ก่อนร้อยเลยเหรอไม่ไม่คิดจะก่อนลงก่อนร้อยเลยไอ้หนุ่ม ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ไม่มีแสงเลยอะ ไม่ใช่คิดด้วย
걱정 마. 나의 벌 내가 지켜.
อ๋อ หลุดสองรอบแล้ว ชิบหายแล้ว ทำไมผมเกินจังวะ โห กูลบเกมทิ้งเลยได้ไหมเนี่ย โอ้ แต่มันมีแสงสองแล้วมันไม่ได้เป็นไอ้นี่ดิ ตัวอะไรอ่ะ เอ้ย แทโอ สองตัวเลยได้ไหม ขออ่ะ เออ เฮีย กูขอแบบนี้เลย ไป อีกห้าสิบหมดก็คือหมดห้าร้อยโล แม่งเอ้ย คิดหรอ โอ้ คุณพ่อแห่งนรกจะอยู่กับเธอเอง เรียบร้อยได้คิดมาสองว่ะ ได้ เอส หนึ่ง ได้เหรอ ได้เหรอจานคิดสอง อันสุดท้าย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย สรุปคร่าวๆและ basic เลย นะครับผมสรุปแล้วสิ่งที่เราได้มาในวันนี้แบบตัวหลักๆเลยนะเราจะได้เป็นเทโอเราได้มาทั้งหมดสี่ตัว นะครับ แล้วก็ เอส หนึ่ง คิดสองตัวหลักๆเราจะได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในวันนี้ก็ถือว่า ไม่รู้เลยแต่อย่างน้อยเลยอะสิ่งที่เราได้แน่นอนอะ มอนเอามาฟาร์มเราได้แน่นอน หลังจากที่เราเปิดไปในวันแรกนะครับเราได้เทโอมาทั้งหมดสี่ตัวแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็พอเล่นได้แล้วนะครับเพราะว่าการข้ามขีดจำกัดขั้นที่สองเนี่ยในการฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันสามารถ reset cooldown ได้ทำให้มันลุกขึ้นมาแล้วใส่ skill ต่อได้ทำให้เทโอมันโหดมากขั้นต่ำนะครับยังไงก็ต้องตีสองให้ได้หรือว่าสองดาวฟ้าให้ได้เพื่อทำให้เวลาตายแล้วเกิดขึ้นมาแล้ว reset cooldown นะครับอย่างน้อยๆเลยมันเอาไปฟาร์มฝันลายได้นั่นเองถ้า เราไม่ข้ามขีดจำกัดขั้นสองฝันร้ายแทบจะฟาร์มไม่ได้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับแทโอเราก็เอาไปนะเราก็เอาไปใส่นะครับแล้วเราก็ไปลง arena สุดท้ายโดนตบยับเหมือนเดิมผมก็เลยใช้เวลานั่งคิดนอนคิดนั่งคิดนอนคิดว่าเอ๊จะเปิดดีไหมว่าเราจะเอา ซี หก ดีว่าตอนนั้นผมอยู่สามดาวฟ้าหรือว่า ซี สาม นะครับก็คือพวกนี้ขาดอีกสามตัวนะครับผมเราจะได้ ซี หก ซึ่งผมก็ไปดู skill มาครับข้ามขีดจำกัด ซี หก หรือว่าหกดาวฟ้าสิ่งที่ได้คือเพิ่มอัตราการติด critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกได้คำเดียวว่ามันมันเวอร์มากนะจากปกติเราต้องใส่ critical rate ในตัวเนี่ยให้มันได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่า skill ของ แทโอเนี่ยมันเพิ่ม critical อยู่แล้วนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราหาเพิ่มประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราติด cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรา ซี หก เราสามารถใส่เป็น cri damage อาวุธทั้งสองข้างได้เลยพูดง่ายๆว่าเราสามารถทำ critical damage เพิ่มขึ้นประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้เลยนั่นเองแล้วมันแรงมากๆแล้วมันปาดทีเดียวหายผมก็เลยรู้สึกว่าเอาวะยังไงต้องเอาแล้ววะหรือว่าเอามาฟาร์มฝันร้ายด้วยอะไรด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกว่าหลายๆคนนี่เรียกป่าแทโอว่าลูกรักได้เลยนะเป็นตัวอวยของหลายๆคนนั่นเองครับผมก็เลยตัดสินใจตัดกันต่อครับเอา ซี หก ให้ได้แล้วสภาพที่ผมหาอีกสามตัวเป็นยังไงไปดูกันเลยดอกแรกมาสักทีแล้วเราจะได้ไปเก็บรอบต่อไปไป การันตี ยูริ ไม่มีแสง เฮเลเนียเล ข้าม cutscene ไป ปึ๊บ ผมว่ามาแทโอไว้อย่างน้อยก็ประหยัดไปยี่สิบโลไอ้เหี้ยหัวส้ม แทโอครับ ถือว่าทำได้ดีเปิดถือว่าประหยัดไปยี่สิบกว่าโลนะถือว่าไม่ได้แย่นะครับประหยัดไปยี่สิบกว่าโลก็ก็ สองพัน กว่าบี้ ถือว่าสวยเนี่ยเราเราเราได้ไปด้วยด้วยสวย อีกสองอย่างมาอีกตัวนึงมาแน่ ไปกันต่อ บึ๊บแสงมาสวัสดีอาจารย์ทุกวันสวัสดีครับอาจารย์ไป อาตี แสงมาสักทีดิลูก แสงแสงแสง ลุ้นแสงลุ้นแสงลุ้นแสง ดำปีดำปีหลีดำปีหลีดำปีหลี แสง เฉยเห็นสามใบแล้วอยากให้มีแสงเหลือเกิน ปึ๊บ แสงมา มันก็ การันตีที่ร้อยลุ้นลุ้นร้อยดีกว่า ก่อนหน้ายากว่ะการันตีที่ร้อยอย่าหลุดเลทอะ อย่าหลุดเลทพอ ขอให้อย่าหลุดเลทพอ อย่าหลุดเลทไอ้เหี้ยอย่าหลุดเลทถ้าไม่หลุดเลทสวยเลย หัวส้มหัวส้ม หลุดเลทว่ะ ความชั่วร้ายและชะลอความมืดจะไม่มากับฉันเหรอ ลูดี้เหรอ ซิเวสต้า ตัวที่สองของซิเวสต้าแล้วเนี่ย อ้าหลุด rate โอ้ยถ้าสมมติไม่หลุดอะถ้าไม่หลุดอะเราเปิดอีกตัวได้เลยนะเว้ย เชี่ย หลุด rate วะ ซิเวต้าแม่งเซ็งวะ แต่ แต่ซิเวต้ามันก็ดีแหละมันสามตัวไปแลกนั่นได้ ฟาร์มวันละกี่บี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง อืมไม่รู้เลยว่ะอาจารย์แต่เขาบอกว่าห้าสิบกับแปดสิบอะมันมันได้กำไร ผมก็ซื้อแค่ห้าสิบกับแปดสิบแบบตอนเนี้ย ใช่ครับใช่ <laughs> เรารู้เยอะแต่ทีละวัด เรารู้เยอะเติมอีกแล้วเหรอเราก็รู้ว่าเราเติมตรงเติมมาที่เฮียมาที่จะหมดแล้ว ห้าสิบตัว เฮ้ยสองตัวมันจะไม่มาจริงเหรอวะ หมดละอีกอีกอันไม่ไม่การันตีร้อยแล้วอะอีกอันไม่การันตีร้อยแล้วไม่พอวะ เฮ้ยเฮียดวงโคตรสวยเลยอะ อ้ารักตู้ รักตู้จริงด้วยไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ ล้างตู้ครับ อ้า เชื่อได้แค่สองตัววะ ไม่ไม่พอว่ะอาจารย์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ขายแค่ตัวเดียวแพ็คเด้งมา มี นี่ไงแพ็คเด้งเป็นไง มาปั๊บ มาปั๊บ ไอ้เหี้ย โอ้ยบีเจ็ดพัน ไม่ไม่แต่นี้มันเด้งมันเด้งตอนไอ้นี่ อันเนี้ยมันเด้งตอน มันเด้งตอนห้าดาว แต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ สมมติเราคำนวณอ่ะ โหแต่ก็เจ็ดพันอยู่นะเจ็ดพันได้ตัวด้วยนะ หมื่นหนึ่งร้อยหนึ่ง แต่ว่าไหนคุ้มกว่ากันวะ แต่อันเนี้ยถ้าเราดวงไม่ดีอ่ะ โดนหนักนะ ตัวสุดท้ายแล้วกูไม่เติมแล้วไอ้เหี้ยไม่เติมแล้วพอแค่นี้พออ่ะสุดท้ายครั้งสุดท้ายแล้ว กับเอ่อ SevenKnight พอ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 แล้วผมมาแล้วไง พอแล้วกูไม่เติมแล้วไอ้สัตว์พอ ลาก่อย เจอกันกูไม่เติมแล้ว <laughs> พอแล้ว พอแล้วบอกบอกกรุณาบอกด้วยว่าผมพอแล้ว ผมพอแล้วได้โปรด up skill up skill ด้วย เดี๋ยวไปเดี๋ยวลอง test พี วี พี ดีกว่าไอ้สัตว์ไอ้พวกปาดหายเนี่ย อัพสี่ skill เต็ม แทโอกูเอาสุด สรุปรวมเลยแล้วกันนะครับสำหรับเราเปิด แทโอ ทั้งหมด ซี หก หรือว่า หก ดาวฟ้าเนี่ยเราจะต้องใช้ทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับสรุปแล้วเนี่ยเราได้ใช้ไปทั้งหมดประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบ โรเราจะได้ประมาณ ห้า ดาวฟ้านะครับแล้วมันมีแพ็คเด้งขึ้นมาเราเสียอีกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทพูดง่ายๆว่าเราหมดไปทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบ โลบวกเงินอีก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาทนั่นเองครับต่อเบอร์ ส่วนเรื่องใครจะยังไงเสียเงินเท่าไหร่ก็ลองไปคำนวณดูกันนะครับผมประมาณนี้ที่เราโดนไปมาแล้วเดี๋ยวเรามารีวิว แทโอ ตัวปัจจุบันที่เราใช้กันเลยดีกว่าครับว่า แทโอ ปัจจุบันเนี่ย stat เราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับ stat ปัจจุบันของ แทโอ นะครับผมจะใส่เป็นเซตจุดอ่อนหมดเลยนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นความเสียหาย critical แล้วก็ด้านบนเนี่ยใส่เป็นพลังโจมตีเพราะว่า คือมันหาจุดอ่อนไม่ได้นะครับแล้วก็จุดอ่อนผมจะอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหาเซตจุดอ่อนไม่ได้นะครับประมาณนี้เลยที่ผมใส่ แทโอ นะ แต่ใจผมเอาตรงนะใจผมแม่งก็อยากเปลี่ยนไปเซตโจมตีทั้งหมดผมอยากรู้ว่ามัน ใส่เซตโจมตีแล้วเพิ่มเป็นความเสียหาย critical ไปเลยอ่ะเพราะว่าอันนี้ผม อยาก test ลองนะอันนี้นี่บอกไว้ก่อนอยาก test เฉยๆนะครับอันนี้แต่ผมใส่เซตแบบนี้อยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับผมพลังโจมตีกายภาพเนี่ย สี่พันสามร้อยสี่สิบห้า พลังป้องกัน หนึ่งพันหกสิบเจ็ด นะครับ เอช พี หกพันห้าร้อย นะครับความเร็วเนี่ย สามสิบสาม นะครับอัตราคี สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไม่สนใจเลยเพราะว่าตอนนี้เรา ซี หก แล้วนะครับเราติดคี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการใส่ skill อยู่แล้วนั่นเองครับความเสียหายคีผมอยู่มา สองร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราจุดอ่อนนะครับจะอยู่มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับต้านทานผล สิบห้า เข้าเป้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายแล้วบล็อก แปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับประมาณนี้เลย แทโอ ผมณปัจจุบันนั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะในมุมมองผมถือว่าไม่ได้แย่นะครับผมสำหรับ stat แทโอ ซึ่งเล่นได้อ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมารีวิวกันนะครับว่า แทโอ เนี่ยมันจะพาผมไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่านั่นเองนะครับผมสำหรับการลง พี วี พี หรือว่า Arena นั่นเองครับซึ่งฝันร้ายมันลงได้อยู่แล้วนั่นเองครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยจะเป็นพระคุณมากๆนั่นเองนะครับผมเอ้ยอย่าลืมแหวนเราใส่เป็นต้านทานผลนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและได้พลังโจมตีด้วยประมาณนี้เลยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยจะเป็นพระคุณมากๆยังไงวันนี้ผมไปแล้วกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมเล่นได้แต่ผลดีด้วยนะครับอย่าลืมดูแลคนในค่ายด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ